หลัง Hamer หน้าแฮมชีส แฮ่ ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นหน้าวิกเตอร์ ข้างจะเป็น ฮาโลวีน แฮ่แวมไพร์ล้อแม็กแวมไพร์ครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจโตอินครับ วันนี้พามาชมนะครับตัวกระบะนะครับรุ่น xls นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หก speed นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ วันนี้แต่งอะไรนะครับ พาไปชมครับ ด้านหน้าครับ ก็ลูกค้านะครับใส่เป็นตัววิกเตอร์นะครับ เป็นกระจังเส้นๆนะครับ พร้อมไฟหรี่นะครับ จะเป็น สาม จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้าครับ ก็ตัวนี้จะเป็นไฟของ Ford นะครับ จะมีเป็นไฟ C-lamp นะครับ พอเราใส่ชุดกระจังวิกเตอร์ครับ จะมีไฟด้านข้างด้วยนะครับ ด้านหน้าครับ ก็ตัวนี้ครับพอชุดวิกเตอร์ครับเราใส่ไปชุดวิกเตอร์ครับข้อดีนะครับก็คือในกรณีลูกค้าใส่นะครับ ไม่ต้องถอดกันชันกันชันกันชนเดิมครับ ก็สามารถสวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้หล่อๆดีไซน์มาดุๆเลยนะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นซุ้มล้อนะครับ เป็นของวิกเตอร์เลยนะครับ ก็คือเซ็ตวิกเตอร์มาทั้งคันนะครับ ด้านข้างครับล้อแม็กครับ ลูกค้าใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นตัวของยี่ห้อแวมไพร์นะครับ ทรงเหมือนออกลูกลักษณะดาวกระจายนะครับ ผมว่าเป็น ดีไซน์ที่สวยครับ ดูฉีกๆ ใหม่ๆดีนะครับ ยางเป็นยี่ห้อดีเซนตินะครับ ตัวนี้ serial number นะครับ ลูกค้าใส่เป็น สองเจ็ดห้า ครับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ด้านในครับ ตัวนี้จะใส่เป็นปีกนกครับของออปชั่นนะครับ ยกศูนย์ สองนิ้วนะครับทำให้ดูพอดีกับซุ้มแล้วก็ดุดันมากครับ ด้านข้างครับ ลูกค้าก็จะมีตัวครอบ นะครับ เบ้ามือนะครับ ตัวนี้ใส่ไปกันรอยนะครับ ในกรณีเปิดประตูนะครับ คิ้วกันศาสตร์ครับ สวยงามของแท้จาก Ford ครับ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวบันไดข้างครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างของ Hamer นะครับ ก็แข็งแรงครับ ทนทานอ่า Hamer เนี่ยครับเขาจะมีกันลื่นนะครับ เวลาลูกค้านะครับรองเท้าเปียกเนี่ยครับเหยียบไปเนี่ยมันจะไม่ลื่นนะครับ ดูมันเหมือนจะสั้นหน่อยแต่จริงๆมันใช้งานได้จริงนะครับอ่า สวยครับแข็งแรงบริษัท Hamer นี่แข็งแรงอยู่แล้วครับ ด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ แขนยาวนะครับของ Hamer เหมือนกันนะครับ Hamer แท้จากโรงงานนะครับ เป็นทรงปืนนะครับ ปืนคู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟด้วยนะครับ ในขณะที่เราเบรกนะครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แบบจัดเต็มระบบเลยนะครับ จะมีไฟวิ่งด้วยนะครับ ครอบฝาท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายของ Victor เหมือนกันนะครับ ปกติเขาจะใส่เป็น Ford นะครับ หรือว่า Victor ก็ได้ แต่ตัวนี้ลูกค้าควบคุมเป็น Victor รอบคันเลยนะครับ ด้านหลังครับ ตัวนี้กันชนหลังก็จะเป็นของ Hamer นะครับ แข็งแรงครับ Hamer ทนทานมีตัวลากจูงให้ด้วยนะครับ กันชนหลัง Hamer เนี่ยครับเขาจะมีไฟนะครับของเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟสองป้ายทะเบียน โอ้โห ดูดุดันมากดูโหด แบบ บอกยากครับดูดุ จริงๆนะครับลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะครับกระบะ xls นะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนรถจุกๆอันนี้แต่งฟรีนะครับคันนี้คันนี้ขายไปแต่งฟรีเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรหาน้องโจโตอินนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หก ห้า สาม นะครับน้องโจอยากดูแลครับอยาก take care เหมือนครอบครัวครับยินดีนะครับต้อนรับนะครับอยู่ที่ฟอร์ดพระรามห้าพระรามห้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ